ซุ้มกอกู่ทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชร แม่เหล็กดูดนะครับ สวยงามมากครับ แล้วแต่ส่วนผสม มีแดง มีขาว มีน้ำตาล สีเขียว สีดำ มันปู มะขาม มะขามเปียก เซียนบางคน บอกว่า พระจะต้องสีเหมือนกันทั้งหมด หากตรงไหนสีไม่เหมือนกันจะเก๊ เอาอะไรมาคิด ต้องขึ้นกล้องครับไม่ใช่ดูด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ ของคุณ เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยข้างบนออกเหลือง เห็นไหมครับ ข้างล่างออก สีออกเหลืองสี ส้ม คุณว่าเก๊ได้ไงเอาไปตรวจมวลสารกันไหมล่ะ มั่วเซียนบางคน ไม่รู้จริงอย่าพูด คุณมีกล้องแบบผมหรือเปล่า คุณตรวจด้วยกล้อง สิบเอ็กซ์ ถ้าจะเก๊จะแท้ต้องไปตรวจมวลสาร ที่เฮียกุยรัชดาครับ ผมตรวจมา ยี่สิบสามสิบ องค์แล้วผมผ่านหมด